สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สุวรรณจะมากินขนมจีนน้ำยาไก่บ้าน และก็ผสมกับน้ำยาปลาช่อนนะคะ น้ำยาป่าปลาช่อนจ้ะ ผสมกันค่ะ กะละมังบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ๋า บ่ระยะห่าง ตั้งกล้องกินเลยนะคะเนาะ บ่ระยะห่างจ้า ตั้งกล้องกินเลยค่ะ จวดๆ จ้า น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ หัวไอ้ไหนแมงวันดิ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้คนเนาะ สุวรรณจะมากินไอ้ขนมจีนน้ำยาไก่บ้าน ผสมกับน้ำยาปลาค่อใหญ่มาหอดเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ
สบายดีจ้ะป้าลุง
มากิน
ขนมจีนนำน้องฝนจ้ะ
ข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นค่ะ
ข้าวปุ้นก็ได้
ขอคนก่อนนะคะ
ขนมเส้นก็ได้
ข้าวปุ้นก็ได้ค่ะ ขนมเส้นก็ได้ ใส่ถาดใหญ่ๆ กะละมังใหญ่ๆ เลยค่ะ เอาค่ะ เริ่มลุยค่ะ ชิมก่อน ส่วนน้ำโกโก้ก่อน อร่อย มีถาดจาน มีถาดจานของใครของมันก่อน อีสายก็มาหาข่อยคือเก่าอีก <coughs> เอามา <coughs> I love you เนาะ อร่อยมากจ้ะ แซ่บ ผักก็มี ถั่วกะหล่ำปี ก็มี แซ่บเนาะ นายแขกไว้แล้วเพื่อน บ่ได้เอ้ย นี้เด้อ บ่ได้ เอาข้าวมีติ้วมาบ่ บ่ได้ โดด ปวดฟันพี่น้องเอ้ย จะว่าอยาก นี่เฮ็ดจั่งใด๋ อื้อหือ มันกลม มันกลมเนี่ย กลมปวดพวก วันพอเดี๋ยว แค่นเกี่ยวก็ไม่มัน มันจะตุบตับกันนี้ไม่วันกันเลย โอ้ยนั่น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  ดูสายตาเลย ทั้งมือยังจุบอยู่ฮะ แซ่บไหม
จ้ะ
ตัวหนังโปกๆเลย ว่าจะใส่ตีนไก่น้ำมาใส่เนาะ เอาแต่เนื้อเอา เอาไข่มดแดงไปไว้ใส่ล่ะ
นั่นน่ะ
โอ้ยข่อยบอกข่อยสิเอามาร่วมกันอยู่
ไม่ต้องออกมา
เดี๋ยวมาโจบปลาดุงนะ ไปไหม มัน20 บาทอยู่มาด้วย สอดหนึ่ง พี่น้องจ๋า 20 บาท ซ้อนหนึ่งอ่ะ 20 บาทจากไข่มดแดง
แต่ว่าเนาะมันหายาก
7 ถุงจ้ะพี่น้องจ๋า 130 บาทค่ารถให้ ซ้อนหนึ่งอ่ะ ซ้อนกว่าๆอยู่จ้ะ ถุงละ 20 บาท นะคะนี่ 130 บาทเบิดนี่จ้ะ มาต่อกันค่ะ
กดเอาไปข้างในจ้ะ
ร้านพ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่มาเล่นนำ ก็หนักเหรอฮะ หนักกว่าโกกเลย พี่น้องเบิ่ง ปลาลูกเบิ่ง เอาโกกมา เนี่ยกบนะ มันเกาะ เพิ่นจั่งใด๋คือว่าโกกบ่กล้า
เป็นบ้า แซ่บ
พี่น้องจ้า เบิดแต่พอดีจ้ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่สาวลาวพากินพาเนาะ พี่น้องแถววงคลิปแพรวา ขอทุกคนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า